ครับวันนี้ครับจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการตัดเสียงรบกวนนะครับ จากการที่เราอัดคลิปวิดีโอมาเนี่ย แล้วมีเสียงพวกเสียงพัดลม เสียง แอร์หรือไม่ก็เสียงฝนตกนะครับ ด้วยโปรแกรม LumaFusion นะครับ วันนี้ก็มีคลิปตัวอย่างมาให้ดูนะครับ เพราะว่าพอดีเพิ่งอัดคลิปวิดีโอมาแล้วปรากฏว่าอยู่ๆเนี่ยฝนก็ตกแรงมาก นะครับ เดี๋ยวเราเปิดโปรแกรม LumaFusion ขึ้นมานะครับ พร้อมกับเอาคลิปวิดีโอที่เรา จะตัดต่อเสียงเนี่ยเอามาให้ดูนะครับ อันนี้ผมได้แยกไฟล์ระหว่างคลิป ตัวคลิปที่อัดมากับตัวเสียงออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียง วิดีโอต้นฉบับนะครับ
เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายอนันต์กิษคม ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสมุทรปราการ เป็นตัวแทนจากภาคกลางและภาคตะวันออก ในการนำเสนอผลงานเพื่อขอรับการพิจารณารางวัลทรงคุณค่า สพฐ ครั้งที่ 12 โอเบกอาวอร์ดระดับชาติ ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับชั้นมัธ
ครับตั้งแต่วินาทีที่ 25 เป็นต้นมานะครับ ฝนก็อยู่ๆฝนก็ตกค่อนข้างแรงเลยนะครับ จะทำให้มีเสียง ฝนเนี่ยแทรกเข้ามาระหว่างถ่ายทำคลิปตรงนี้นะครับ
ษาตอนปลาย ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี
นี่ครับ วิธีการที่เราจะไปตัดเสียง รบกวนตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเรามาคลิก ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ วิธีแรกก็คือคลิกตรงไฟล์เสียงของเรานะครับ แล้วก็มาที่ดินสอด้านล่างตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการแก้ไข ตัวไฟล์เสียงนะครับ เสร็จแล้วมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับ หน้าที่เราจะต้องทำการแก้ไขเสียงของเรา อันนี้ผมก็ไม่ได้มีหูฟังนะครับ ผมก็ไม่ต้องคลิกหูฟังอ่ะ ไปตรงที่บริเวณด้านมุมขวาบนนะครับ เลือกเมนูที่ 3 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เลื่อนมาหาตรงคำว่า Sound Isolation นะครับ ตรงนี้จะเป็นรูปคนพูด นี่คือหมายความว่าเขาจะตัดเสียงรบกวนมาให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ วิธีการคือแค่เราคลิกเข้าไปครับ คลิกที่เดียวครับปุ๊บ เสร็จแล้วเขาจะเด้งตรง Layer Sound Isolation ขึ้นมา ตรงนี้หมายความว่าเขาตัดเสียงรบกวนมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงคลิปของเราที่ผ่านการตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะย้อนกลับไปในวินาทีที่ 30 นะครับ ที่ฝนเริ่มตกแรงมากเลยนะครับ
การศึกษา 2565 ถึง 2566 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน
เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็จะสามารถตัดเสียงรบกวนจากไฟล์คลิปวิดีโอที่เราถ่ายทำมาได้ ค่อนข้างเนียนเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้ยินเสียงฝนเลยนะครับ
สำหรับแนวคิดของผมนะครับในการดำเนินงานในครั้งนี้นะครับ ผมได้ศึกษากรอบทิศทางในการพัฒนาประเทศไทย
ครับนี่ก็เรียบร้อยครับวิธีการตัดเสียงรบกวนด้วยโปรแกรม LumaFusion นะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นการสอนยังไงอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามรับชมกันต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ